ขอเรียนเชิญร่วมปฏิบัติธรรม งานปริวาสกรรมและบวชเนกขัมมะ ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ ณ วัดถ้ำผาจม ตำบลเวียงพางคำ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย เมตตานำอบรมกรรมฐานโดย พระครูเกษมวรกิจ พระอาจารย์วิชัยเขมิโย ปกติจัดช่วงเวลาขึ้นสองค่ำเดือนสามของทุกปี ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ถึง เจ็ด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ รวมเวลา เก้า คืน สิบ วัน ยินดีต้อนรับท่านสู่ แดนธรรม เหนือสุดยอดในสยาม นาม ถ้ำผาจม รายละเอียดการเข้าร่วมโครงการปฏิบัติธรรม งานปริวาสกรรมและบวชเนกขัมมะ การเดินทางจากกรุงเทพถึงอำเภอแม่สาย หนึ่ง โดยทางเครื่องบินลงที่เชียงรายต่อรถไปอำเภอแม่สายประมาณ หกสิบ กิโลเมตร สอง โดยรถโดยสารปรับอากาศที่ขนส่งสายเหนือมีสองเที่ยว เช้าและเย็น ปลายทางอำเภอแม่สายต่อรถสองแถวเข้าวัดประมาณ ห้า กิโลเมตร สิ่งที่จะต้องนำมาด้วยสำหรับพระภิกษุสามเณร หนึ่ง หนังสือสุทธิ สอง หนังสือรับรองสถานภาพการบรรพชาอุปสมบท สาม บริขารแปด กรดหรือเต็นท์ สิ่งที่จะต้องนำมาด้วยสำหรับเนกขัมมะ หนึ่ง ชุดขาว สมาทานศีลแปด สอง เครื่องใช้ส่วนตัว เสนาสนะที่อยู่อาศัย ทางวัดจัดอำนวยความสะดวกให้เหมาะแก่การประพฤติวัดปฏิบัติธรรม อาหารขบฉันสองมื้อ เช้า เพล น้ำปานะสองเวลา บ่าย ค่ำ ทางวัดจัดเลี้ยงท่านผู้ปฏิบัติทุกท่าน ตารางเวลาปฏิบัติธรรม ตลอดระยะเวลาอบรม ศูนย์จุดสามศูนย์ นาฬิกา สัญญาณระฆัง ประชุมพร้อมกันที่ลานธรรม ศาลาอเนกประสงค์ ศูนย์สี่จุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา บอกวัด ทำวัด สวดมนต์เช้า ศูนย์ห้าจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา ยืน เดิน นั่ง สมาธิ ภาวนา ฟังธรรมบรรยายโดยพระคณาจารย์ ศูนย์หกจุดสองศูนย์ นาฬิกา บอกวัด เก็บวัด เตรียมภาชนะ ศูนย์หกจุดสามศูนย์ นาฬิกา รับพัด น้ำปานะ อาหารเช้า พักผ่อนตามอัธยาศัย ศูนย์เจ็ดจุดสามศูนย์ นาฬิกา สัญญาณระฆัง ประชุมพร้อมกันที่ลานธรรม ศาลาอเนกประสงค์ ศูนย์แปดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา ทำวัดเช้า แปล ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา ประกอบพิธีทำบุญตักบาตร การถวายทาน รับบิณฑบาต รับภัตตาหารเพล ฟังธรรมบรรยายโดยพระคณาจารย์ อุบาสก อุบาสิกา รับประทานอาหาร สิบจุดสามศูนย์ นาฬิกา กราบพระรัตนตรัย พักผ่อนตามอัธยาศัย สิบสองจุดสามศูนย์ นาฬิกา สัญญาณระฆังดัง ประชุมพร้อมกันที่ลานธรรม ศาลาอเนกประสงค์ สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา ยืน เดิน นั่ง สมาธิภาวนา ฟังธรรมบรรยาย สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา ฟังธรรมบรรยาย โดยพระคณาจารย์ สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา รับน้ำปานะ เลิกประชุม พักผ่อนตามอัธยาศัย สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา สัญญาณระฆัง ประชุมพร้อมกันที่ลานธรรม ศาลาอเนกประสงค์ สิบแปดจุดสี่ห้า นาฬิกา ทำวัดเย็น สิบเก้าจุดสี่ห้า นาฬิกา รับน้ำปานะ ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา ฟังธรรมบรรยายพิเศษ โดยพระคณาจารย์ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ นาฬิกา สมาทาน บอกวัด พักผ่อนตามอัธยาศัย โครงการนี้ไม่จำกัดจำนวนผู้เข้าร่วมโครงการ ขอท่านผู้ใจบุญช่วยประชาสัมพันธ์ ท่านที่ยังไม่มาก็ขอให้มากัน ท่านที่มาแล้วก็ขอให้อยู่เป็นสุข สถานที่สัปปายะ ครูบาอาจารย์ สัปปายะ เสนาสนะ สัปปายะ อาหาร สัปปายะ การไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม การชำระจิตตนให้บริสุทธิ์ หมายเหตุ ขณะเข้าร่วมปฏิบัติธรรม ควรปิดเสียงสัญญาณเครื่องรับโทรศัพท์ หากท่านใดมีเหตุจำเป็น ไม่สะดวกจะอยู่ร่วมปฏิบัติตลอดงาน สามารถเข้าร่วมปฏิบัติธรรม ช่วงเวลาสั้นๆ ได้ตามโอกาสของท่าน กรุณางดสูบบุหรี่ สิ่งเสพติด อบายมุขทุกชนิดตลอดงาน และในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบ จะมีพิธีผ้าป่ารวมใจรวมศรัทธา ยกช่อฟ้ามหากุศล เพื่อสร้างอุโบสถจตุรมุข เวลา หกจุดสามศูนย์ นาฬิกาถึง สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาจึงขอเรียนเชิญร่วมงานมหากุศลในโอกาสนี้ด้วย ติดต่อสอบถามที่โทร ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด สาม สาม หนึ่ง สอง เก้า ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า โทรสาร ศูนย์ ห้า สาม หก สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สาม มือถือ ศูนย์ แปด เก้า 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 ศูนย์ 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 ห้า แปด ดับเบิลยู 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 ดอท วัดถ้ำผาจม ดอท คอม ทางวัดขออนุโมทนาในกุศลและเจตนาคณะศรัทธาทุกท่านที่เข้าร่วมงานมหากุศลบุญในการครั้งนี้ด้วยเทอญ